สวัสดีครับพบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VNL รอบชิงชนะเลิศระหว่างอิตาลีกับบราซิล ผลก็เป็นไปตามคาดนะครับ อิตาลีก็ยังสามารถทำผลงานได้ดี ถึงแม้ว่าจะเสียไปหนึ่งเซตแต่ต้องบอกว่าโอ้โหทำผลงานได้สุดๆเลยทีเดียวครับผม แล้วก็ในนัดนี้เนี่ย Egonu อาจจะมีฝืดบ้างอะไรบ้าง กลายเป็น Antropova ครับ ซึ่งแน่นอนครับอิตาลีเขามีบีหลังระดับโลก สอง คนที่คอยสลับกัน ถ้าเกิดว่ามีก็คือ Antropova เนี่ยจะสลับหน้า สามลงมาแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนทาง Egonu อาจจะเล่นไม่ออกเนี่ยก็จะเป็น Antropova ที่อาจจะได้ลงก่อน นัดนี้นี่ก็เช่นกันนะครับ จะมีช่วงที่ Egonu ฝืด แต่ปรากฏว่าทางเวลาสโกก็ใช้ Antropova พอเห็นว่าทำได้ดีก็เป็น Antropova นี่นะครับที่ทำแต้มได้ยาวๆ แล้วก็ทำ top score ของแมตช์ทำให้บราซิลทำให้อิตาลีเอาชนะบราซิลไปได้ สามต่อหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าบราซิลเนี่ยก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ถูกก็เรียกว่าถูกเบอร์ถูกมือเลยนะครับ เพราะว่าสู้กับทางบราทางอิตาลีได้อย่างสูสีเลย อาจจะมีเซตที่แพ้เนี่ยแพ้ขาดแต่ว่าในเซตเซตที่ชนะนะครับเซตที่แพ้แพ้อิตาลีเนี่ยแพ้ขาดแต่ว่าเซตอื่นเนี่ย เขาก็สู้ได้สูสีทุกเซตเลยจะมีก็คือจะมีอยู่เซตหนึ่งนอกนั้นก็นั่นแหละครับผมคืออิตาลีเนี่ยก็พัฒนา พัฒนาฝีมือไปเยอะทีมอื่นไล่ตามทันยากมากๆส่วนบราซิลเนี่ยก็ไล่ตามอิตาลีมาเหมือนกันสมเป็นเบอร์สองนะครับ นี่คือ Antropova วันนี้ถือว่าฉายแสงเลยทีเดียว Egonu ครับ อันนี้คนถ่ายรูปเขาทำของของ FIVB เขาทำเป็นสีดำนะครับเป็นสีขาวดำอาจจะเป็นอารมณ์สื่อประมาณว่า Egonu เล่นไม่ออกแต่ถ้าดูเปอร์เซ็นต์ของ Egonu ก็ไม่ได้แย่อะไรแต่อย่างใดอาจจะต่ำกว่ามาตรฐาน ซึ่งเอาจริงโดยรวมก็ยังถือว่าดูดีอยู่ แต่ถึงจะแพ้นะแต่ถึงจะเล่นไม่ออกนะครับก็ยังสามารถชนะได้สำหรับอิตาลี ด้าน Antropova ก็ถือว่าฉายแสงเลยทีเดียว จูเลียเบิร์กแมนครับ รูปร่างดีมากๆนี่ก็กาบี้ <laughs> กล้ามโอ้โหหุ่นดีจริงๆ อย่างที่บอกนะครับว่าก็มีบราซิลนะครับที่จะสู้กับทางอิตาลีได้แล้วสู้กันได้สูสีทุกเซตซึ่งก็มีแค่เซตเดียวเท่านั้นที่อาจจะโดนอัดขาดไปนิดนึง อิตาลีก็ชนะบราซิลไปสามต่อหนึ่งโดยเสียไปก่อนหนึ่งเซตด้วยครับยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองและยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ถือว่าสู้กันสนุกทุกเซตนะครับ แล้วก็ชนะไปสามต่อหนึ่ง แต้มตบห้าสิบแปดต่อสี่สิบห้าการบล็อกสิบสี่ต่อสิบสองบล็อกสู้กันมันมาก เสิร์ฟเอสสามต่อสองความผิดพลาดบราซิลผิดพลาดน้อยกว่าครับ ยี่สิบสองต่อยี่สิบแปดรวมแต้มเก้าสิบเจ็ดต่อแปดสิบเจ็ดห่างกันเพียงแค่สิบเท่านั้นเอง ก็สู้กันดีครับ การขุดหนึ่งร้อยเจ็ดต่อหนึ่งร้อยห้า รับเสิร์ฟแปดสิบเอ็ดต่อแปดสิบสาม การเซตหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสี่สิบหก แล้ว Antropova ทำไปสิบแปดคะแนนซิล่าสิบหก ด้านบราซิลก็กาบี้ครับสิบห้าคะแนนแล้วก็จูเลียสิบสองคะแนน Antropova ก็ตบไป เนี่ยครับ สิบสาม บล็อกสี่ เอส หนึ่ง รวม สิบแปด ซิล่าครับตบ สิบสาม บล็อกสาม เอส ศูนย์ Egonu ครับตบ สิบเอ็ด บล็อก อาร์ เอส หนึ่ง รวมเป็น สิบสอง ที่เหลือก็ไล่เรียงลงมา บราซิลครับก็มีกาบี้ ทำไปได้ สิบห้า คะแนนครับตบ สิบ บล็อกสี่ เอส หนึ่ง จูเลียตบ เจ็ด บล็อกห้า รวม สิบสอง ครับแล้วก็เบิร์กแมนครับ ตบ สิบ บล็อกหนึ่ง ส่วนเปอร์เซ็นต์การตบของอิตาลีครับ จะเป็นซิล่าตบ สิบสาม จาก สามสิบห้า คิดเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Antropova สิบสาม จาก ยี่สิบเจ็ด คิดเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโดนอาตีเสียเองบ้าง Egonu อย่างที่บอกนะครับว่า ก็ไม่ได้ถึงกับแย่ สิบเอ็ด จาก สามสิบสี่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อาจจะต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองนิดหน่อย มาดูทางบราซิลครับสู้เต็มที่แล้ว กาบี้ก็ สิบ จาก สามสิบแปด คิดเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตีเสียเองไป สิบ เช่นกัน เบิร์กแมนครับ สิบ จาก สามสิบเจ็ด สู้ชีวิตกันมากครับคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โรซามาเรียเล่นไม่ออกนะครับคนอื่น ก็จะมีไดนาครับ เก้า จาก สิบสี่ อ่า เอ็ม วี เปอร์เซ็นต์ดี หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หากดูที่การรับเสิร์ฟนะครับกาบี้ก็ยังรับได้ดีแล้วก็มีจูเลียเบิร์กแมนครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ กาบี้นี่ สี่สิบ เลย จูเลียนี่เดินโดนจี้ก็แต่ก็ยังไม่ถึงกับแย่ มาเซเล่ครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอิตาลีก็รับค่อนข้างมาตรฐาน สู้กันสนุกนะครับ ผลสุดท้ายก็เป็นอิตาลีชนะแล้วก็ได้แชมป์ วี เอ็น แอล ครั้งนี้สองสมัยแล้วนะครับสองสมัยติด ส่วนอีกคู่ครับโปแลนด์ก็เอาชนะญี่ปุ่นไป สามต่อหนึ่ง ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า สิบหก แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ก็ได้อันดับที่สามเป็นรางวัลปลอบใจไปส่วนส่วนญี่ปุ่นนี่ผลงานจริงๆถ้าพูดผลงานอาจจะดูแย่ลงเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยได้รองแชมป์แต่ว่ารองแชมป์ที่ว่านี่คือมาไกลมากๆนะครับการได้อันดับสี่ก็ถือว่าเป็นการแสดงประสิทธิภาพแสดงให้เห็นนะครับว่านักกีฬาของทางญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความเสถียรเยอะถึงแม้ว่าจะได้อันดับน้อยลงแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเกินคาดมากๆก็ถือว่าน่ากลัวนะครับมีแนวโน้มแล้วก็มีการพัฒนาที่ดีสำหรับทางญี่ปุ่นแต่อาจจะยังสู้นักกีฬาที่เป็นทีม top ๆเป็นทีมตัวสูงๆไม่ได้ ซึ่งโดยรวมเขายังอยู่อันดับต้นๆก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ